เอาละครับผมก็ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่มีของบางอย่างมาส่งผมเมื่อวานตอนนี้ก็ผมก็กลับมาถึงบ้านพร้อมถ่ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไรอะตัวนั้นอะ ฮะ อะไรอะเราอะ อยาอยาอยา ผู้ชมสังเกตหัวมันดีๆนะฮะ สังเกตหัวกับตรงหน้าท้องดีๆ ขนร่วง ตอนนี้จิมมี่เริ่มผัดขนแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว หนุ่มหรือสาวก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเพศ ส่วนปีกถ้าเห็นมันหายก็ ผมคลิปนะครับ เพราะว่ามันดื้อมันบินแล้วมันไม่ยอมกลับบ้าน เนี่ยใช่ไหมเราดื้อ วันนี้ไม่เกี่ยวกับมึง วันนี้ไม่เกี่ยวกับมึงเลย อ๋อ วันนี้ไม่เกี่ยวกับมึงเลย อย่า วันนี้เกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้นะครับ ขึ้นมาแล้ว อืม อะไร อะไรจิมมี่หนูต้องการอะไรครับอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวเออช่างมันเถอะ เตือน เออเตือนก่อนสำหรับคลิปนี้ใครกลัวสิ่งสิ่งนี้ก็ขอประทานอภัยไว้ก่อนนะ มันก็คือ มึงเหมือนมึงสงสัยอะจิมมี่ อย่า ไอ้นี่นี่มันก็คือ กล้องไม่โฟกัส งูบอลไพทอนนั่นเองคุณผู้ชม นี่ไหม อ้าว ชิบหายแล้วงูอยู่กับนกเนี่ยนะ นี่งูบอลไพทอน นี่เลย อ้าวน้องกลัว จิมมี่ อยู่ที่ก่อน อยู่ที่ก่อนป้าขอถ่ายงูแป๊บหนึ่ง โอเคไหมครับ ตอบดิ มองงูใหญ่เลย นี่ก็คืองูบอลไพทอนเป็นสีที่ถูกที่สุดในร้านที่ผมหามาได้ น้องยังน้องยังกลัวๆอยู่เลย ก็หมดเงินไปกับตัวนี้ประมาณเอ่อ สองพันห้า เออก็มันเป็นสีที่ถูกที่สุดในร้านนะเนาะ น่ารักดี ส่วนอาหารที่ให้ก็ใครที่เลี้ยงงูบอลไพทอนก็น่าจะรู้ดีนะฮะว่าเป็นหนู หนูแช่แข็งหนูเป็นแต่ส่วนมากผมจะให้เป็นหนูเป็นมากกว่า ผมอยากให้มันล่าอาหารนะฮะ ใครโลกสวยไม่ไม่ต้องมาดูแล้วกันเพราะผมบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมี สักคลิปหนึ่งเกี่ยวกับงูตัวเนี้ย ตัวนี้นะ ที่จะให้อาหารมันนะบอกไว้ก่อน สำหรับคนโลกสวยไม่ต้องมาดูนะ นี่ไงงูบอลไพทอนจริงๆเนี่ยแม่งงูมันตัวเป็นลูกบอลเลยนะ ออกจากการลูกบอลได้แล้วมั้งมึง ตัวนี้อะไรเนี่ย อันนี้มา หันให้ดูปีกที <laughs> โดนขีบออกฮ่า ไหนหันหัวให้คนเขาดูสิลูก <laughs> หัวล้นหัวจะล้นแล้วจิมมี่จิมมี่ ไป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 เกาะคอนไปเกาะคอนไปเกาะที่เดิมไป ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็ ไม่มีชื่อ ใครคิดชื่อดีๆได้ชื่อน่ารักชื่อที่เหมาะกับงูตัวเนี้ย เหมาะกับงูที่แสนน่ารักตัวเนี้ย ก็คอมเมนต์มานะฮะ เอออีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณหนึ่งร้อย subscribe ที่ติดตามมานะฮะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะถึงเออทำมาสองปีเออ ไม่อยาก อะไรของมึงเนี่ย ดูเป็นเด็กขี้สงสัยเนาะ จิมมี่ไป เอาเอาเอา มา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  อืมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับสำหรับใครที่เห็นงูตัวนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้นกตัวนี้ด้วยครับจิมมี่ มองกล้องหน่อยสิ ไอ้ห่านี่ อ่าอ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับฝากช่วยตั้งชื่องูนะใครมีชื่อดีก็เอา เป็นอะไรล่ะลูก โอเคสำหรับแค่นี้ก็มี แค่นี้แล้วกันครับบายครับผม